สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacle Star วันนี้นะคะเป็นคิวชาวราศีเมษนะคะ คุณกับเขามาอัปเดตกันเลยว่าชาวราศีเมษคุณกับเขาในช่วงนี้ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะมาดูกันเลย เด็กถือไม้6ถ้วย6เหรียญ9เหรียญ7ดาบ2เหรียญ4ไม้2ถ้วย The Star โอ้2ดาบ The World โอ้ Energy โอเคเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษคนที่มีประเด็นก่อนละกัน ผู้อ่านมองดูว่าคนที่มีประเด็นนะคุณกับเขาอ่ะอาจจะแบบว่ามีปัญหาอะไรกันถึงขั้นแบบอาจจะ no contact ก็ได้นะคะในช่วงนี้อาจจะไม่ได้ติดต่อกันหรือบางท่านก็ติดต่อกันแต่ติดต่อกันค่อนข้างน้อยเพราะว่ามีความไกลเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นไปได้นะคะตอนนี้คุณเองอะชาวราศีเมษอาจจะแบบว่ามีการเริ่มต้นใหม่นะคะอะไรหรือว่าในเรื่องส่วนตัวของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่อง ความสัมพันธ์นะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่รู้จะเอายังไงนะคะเนี่ยเป็นสองดาบอยู่อาจจะมีการลังเลเพราะคุณคิดว่าคุณเองก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนคุณรู้ว่าตัวคุณเองดีมีค่าแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีเมษคุณก็ไม่อยากจะเสียเวลากับความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้คุณ toxic และไม่สบายใจในก่อนหน้านี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณมีความลังเลค่อนข้างเยอะนะตอนนี้แต่ผู้อ่านมองดูว่าอะไรก็แล้วแต่นะ คือคุณอาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเพราะตอนนี้คุณมี energy ของ1ไม้เด็กถือไม้เข้ามาแล้วก็ The Star นะคะถ้าคุณมีการเดินทางนะในช่วงนี้นะชาวราศีเมษ คุณอาจจะพบเจออะไรใหม่ๆจากการเดินทางของคุณทำให้คุณมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาก็ได้นะคะถ้าคุณมีประเด็นกับคนเก่าๆของคุณอยู่นะคุณอาจจะมีอะไรที่ทำเข้ามาใหม่อะแล้วทำให้คุณสบายใจมากขึ้นก็ได้นะผู้อ่านมองดูว่าแต่คนของคุณน่ะนะตอนนี้ ผู้อ่านมองดูว่าน่าจะอยู่ไกลกับคุณเป็น energy ที่อาจจะเป็นคนต่างชาติได้นะคะแล้วก็มีอายุที่อาจจะน้อยกว่าคุณและต่างจากคุณ ต่างทุกอย่างก็ได้นะเลยทำให้คุณกับเขาอาจจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปกันได้ยาก คุณอาจจะคิดแบบนั้นนะคะ คุณก็เลยมีความลังเลก็ได้นะคะ เพราะว่า energy ของคุณกับเขาอาจจะเป็นแบบ ต่างศาสนาไกลกันอยู่กันคนละที่หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วทำให้คุณแบบไม่ค่อยมั่นใจก็ได้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณต้องปรับตัวเข้าหาเขาเยอะ เพราะด้วยความต่าง แต่ผู้อ่านมองดูว่า คุณกับเขามีความเป็นคู่กันนะ เพราะว่านี่ไงคุณมี2ถ้วยนะคะ พลังงานดีมากเลยอะ6ถ้วยเนี่ยมันเป็นพลังงานที่เป็น twin flame ได้ ก็คือมีความเป็นคู่แท้ได้นะคะ มีการทำบุญสัมพันธ์ร่วมกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วเห็นไหมเข้ากับช่วงนี้เลยบุพเพสันนิวาสนะคะ ถ้าคุณเชื่อเรื่องชาติภพผู้อ่านมองดูว่าเนี่ยเขาอ่ะคนนี้ มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนของคุณได้ คุณทั้งคู่ยังมีความรักให้แก่กันนะคะ คุณกับเขาอ่ะ มีความเป็นคู่กันค่อนข้างสูง ผู้อ่านบอกเลยนะ แล้วจริงๆแล้วว่าคุณทั้งคู่อ่ะอาจจะคิดเคยคุยกันถึงขั้น อยากสร้างครอบครัวนะคะ อยู่ด้วยกันถึงขั้นแบบ commitment แต่งงานก็ได้เห็นไหมคะ 4ไม้ หรือว่าพูดอีกประเด็นหนึ่งก็คือคุณทั้งคู่อาจจะแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้นะคะ มีความรักให้แก่กันน่ะ คืออาจจะแบบว่าแต่งงานอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งแต่ว่าณตอนนี้คุณทั้งคู่อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันด้วยเรื่องอะไรที่มีคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวก็ได้นะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ฝั่งคุณฝั่งเขาเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณทั้งคู่มีปัญหาซึ่งกันและกัน หรือคนรอบข้างเข้ามายุ่งเกี่ยวมากเกินไปทำให้คุณทั้งคู่ มีปัญหากันในช่วงนี้นะคะ อาจจะแบบว่าคุยกันไม่เข้าใจนะ เราก็เกิดอาการแบบเงียบใส่กันแค่นั้นเอง ไม่ได้มีปัญหาเยอะนะสำหรับคุณกับเขาผู้อ่านมองดูนะ แค่ว่าอาจจะแบบว่าคุยกันไม่เข้าใจแล้วทะเลาะกันขัดแย้งกันในเรื่องที่คนอื่นเข้ามาเป็นประเด็นกับพวกคุณ แต่ขอให้คุณวางใจเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลาย ถ้าคุณอยู่ไกลกันผู้อ่านมองดูว่าเขาของคุณก็จะมีการอยากจะเดินทางนะคะมาหาคุณนะอยากจะแบบ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันน่ะ อยากจะทำให้คุณแบบ happy มีความสุขนะ จะมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ renovate ความสัมพันธ์ของพวกคุณ ถ้าความสัมพันธ์ของพวกคุณอะมัน stop มันหยุดไปในชั่วคราวนะคะ อาจจะด้วยตัวคุณเองที่อาจจะเหมือนกับปิดกั้นเขาไม่อยากคุย เพราะว่าทะเลาะกันหรือว่าเขากับคุณน่ะเหมือนเว้น space ให้ space ซึ่งกันและกันในช่วงนี้ ต่างคนต่างอยู่เงียบๆใช้ความคิด นะคะไม่ได้คุยกันสักเท่าไหร่นะคะหรือว่าอยู่ไกลกันก็เป็นไปได้แต่ผู้อ่านเชื่อว่าคุณทั้งคู่ยังมีความรักให้แก่กันค่อนข้างเยอะนะคะ6ถ้วยเนี่ยหมายความว่าเขาของคุณอาจจะกลับมาง้อคุณก็ได้ถ้าคุณไม่ได้คุยกันในระยะนี้แล้ว หรือสักช่วงหนึ่งแล้วนะคะหมายถึงว่าอยากจะกลับมาให้มาง้อมาขอคืนดีให้ความรักของคุณกับเขาดีเหมือนเดิมเป็นครอบครัวเป็นคนรักเป็นคู่รักเหมือนเดิมแต่คุณก็อาจจะเหมือนแบบยังไม่แน่ใจได้นะคะ ในช่วงเวลาใกล้ๆเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะเอายังไงก็ได้นะคะ2เหรียญ2ดาบเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับลังเลคุณกลัวว่าเดี๋ยวกลับไปก็จะเหมือนเดิมคุยกันแล้วมีความไม่เข้าใจขัดแย้งกันด้วยเรื่องผู้ใหญ่ด้วยเรื่องคนอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคุณอีกแล้วมันทำให้คุณแบบตัดสินใจลำบากถ้ามันจะมีปัญหาอะไรอีกคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณก็ยังลังเลอ่ะไม่รู้จะเอายังไงแต่ผู้อ่านมองดูว่าให้วางใจเพราะว่าแนวโน้มในอนาคตอ่ะ คุณจะมีความสุขกันอีกได้นะคะเพราะว่าไพ่ The World ขึ้นเป็นไพ่ที่ดีนะชาวราศีเมษ ไพ่ The World หมายความว่า ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกันน่ะสุดท้ายแล้วคุณจะกลับมาอบอุ่นจะกลับมารักกันอย่างมีความสุขนะคะถ้าคุณเป็นคู่กันนะคุณจะมีความสุขในแบบที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะจะมีการแบบ ปรับเปลี่ยนรูปแบบให้ดีขึ้นนะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันหรือถ้าอยู่ไกลกันคุณก็จะได้มีการเดินทางมาอยู่ด้วยกันได้เคลียร์ใจกันได้ทำให้ปัญหาทุกอย่างอ่ะมันดีขึ้นผู้อ่านบอกเลยนะให้ชาวราศีเมษวางใจเหอะในช่วงเนี้ยถ้ามีอะไรที่ก่อนหน้านี้ที่มันดูจะขัดแย้งกันในความสัมพันธ์น่ะให้เหมือนกับ ให้วางใจว่าปัญหามันจะแก้ไขได้นะคะคือตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกสับสนหรืออะไรก็ได้อะเลือกอะไรไม่ถูกแต่ว่าเดี๋ยวคุณจะหาคำตอบได้นะคะให้ใจเย็นๆนิดนึงเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะคะส่วนคนมีคู่อะที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรผู้อ่านมองดูว่าตอนนี้คุณทั้งคู่อาจจะแบบว่ามีการแบบได้แบบ คุยกันว่าอาจจะคอมมิตเมนต์ก็ได้อาจจะได้อยู่ด้วยกันชัดเจนมากขึ้นพัฒนาเลเวลสร้างครอบครัวคนของคุณอาจจะขอคุณแต่งงานเห็นไหมคะมีสี่ไม้เข้ามาอาจจะแบบว่าวางแผนนะคะสร้างครอบครัวมีการเริ่มต้นนะคะที่ดีอาจจะวางแผนมีบุตรกันก็ได้นะคะคุณอาจจะมีข่าวดีเรื่องบุตรนะถ้าอยากมีน้องนะคะคุณทั้งคู่รักกันดีถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้ กันหรือว่าอยู่ไกลกันคุณก็พยายามที่จะสื่อสารพยายามที่จะคีปความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะให้อยู่ในเลเวลที่ เหมือนเดิมสวีทก็พยายามที่จะสวีทเหมือนเดิมแต่อาจจะระวังคำพูดนิดนึงก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีคำพูดอะไรที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันได้นะคะเจ็ดดาบอาจจะเรื่องผู้ใหญ่ก็ระวังเรื่องคำพูดกับผู้ใหญ่ของพวกคุณน่ะนิดนึงนะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆจานะคะ ไม่ต้องแบบเขาเรียกอะไรอะมีอีโก้กับ ผู้ใหญ่เยอะนักนะคะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้ แต่ผู้อ่านมองดูว่าคนมีคู่อะที่รักกันดีอยู่แล้วอะ คุณน่าจะแบบว่า commitment น่ะเกิดแบบอยากจดทะเบียนนะคะ จดทะเบียนสมรสหรือว่าแต่งงานนะคะ มีงานเลี้ยงฉลองนะคะ แล้วอยู่ด้วยกันนะคะ คุยกันว่าจะมาอยู่ด้วยกันแล้วนะ หรือว่าถ้าเป็นคนไกลมองว่าคุณทั้งคู่จะได้เดินทางนะคะ ไปใช้ชีวิตอยู่กับเขานะคะ ที่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ เพราะว่ามี The World อะการเดินทางค่อนข้างสูง ผู้อ่านมองดูว่า คุณอาจจะตัดสินใจที่จะแบบว่า move ไปใช้ชีวิตกับคนรักของคุณก็เป็นไปได้นะ อย่าง ตอนนี้ถ้าคุณอยู่ไทยคุณอาจจะอยากไปอยู่ต่างประเทศกับเขานะคะ ใช้ชีวิตสร้างครอบครัวกันที่นั่น หรือเขาก็อาจจะเดินทางมาอยู่กับคุณที่นี่นะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจกันนะคะ แล้ว ก็จะเหมือนพัฒนาและเป็นสามีภรรยาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะแบบลังเลไม่รู้จะเอายังไงกันแน่ เขาไปอยู่กับคุณหรือคุณมาอยู่กับเขาหรืออยู่ในประเทศไทยเดียวกันอย่างเงี้ย อาจจะคิดว่าจะไปอยู่บ้านคุณหรืออาจจะอยู่บ้านเขา คุณอาจจะแบบว่าคุยกันนะคะ เหมือนแลกเปลี่ยนทัศนคติซึ่งกันและกันนะตอนนี้ว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงกันดีนะคะ ถ้าแต่งงานกันแล้ว คุณพร้อมที่จะไปอยู่กับเขาไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มีการตกลงกันที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นอะไรของชาวเมษแต่ว่าอย่างที่บอกคนมีคู่ที่มีประเด็นก็ใจเย็นๆนะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะกลับมาดีเข้ารูปเข้ารอย ขอให้คุณประคองไปก่อนนะช่วงนี้นะคะ แค่นั้นเอง มาดู ไพ่ Angel อยากจะแนะนำอะไรให้กับ ราศีเมษคะ forgiveness ให้อภัย ให้อภัยนี่ขึ้นบ่อยมากในช่วงพลังงานตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกับคู่ของคุณ ขอให้คุณนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ ให้อภัยซึ่งกันและกันทุกคนนะคะ เคยทำผิดด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าเรื่องอะไรจะด้วยเรื่องคำพูด อาจจะไม่ได้ตั้งใจ ขอให้คุณแบบคิด ถ้าคุณยังรักคนของคุณ ก็ขอให้คุณน่ะให้อภัยปลดปล่อยนะคะ เนกาทีฟอะไรที่มันลบๆ คุณไม่ต้องเก็บนะคะ ปล่อยมันไปให้หมด แล้วพยายามแบบเริ่มต้นใหม่ให้ได้เนาะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณน่ะ จะกลับมาดีขึ้นนะคะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน ให้อภัยคนของคุณนะคะ พยายามคิดให้ได้ว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้นเนาะ คุณเองก็มีเขาก็มี เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ต้องอลุ่มอล่วยซึ่งกันและกันนะคะ มาดู Super Attractor อยากจะแนะนำอะไรพวกคุณคะ ไพ่บอกว่า when I make joy a priority, billions will come naturally, support will surround me and movement will form โอเค ไพ่อยากจะแนะนำว่าขอให้คุณนะคะ enjoy ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่างมีความสุขก็คือพยายามคิดทุกอย่างให้เป็นบวกให้มีความสุขนะคะ คิดลบอย่างที่ผู้อ่านบอกทุกครั้งว่าไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ การคิดบวก การปลดปล่อยจิตใจให้โฟลว์ไปตามธรรมชาติจะส่งไปถึงคนรักของคุณ ให้เขารู้สึกเช่นกันนะคะ เขาก็จะรู้สึกได้เช่นกันว่าคุณมีความรักมีความปรารถนาดีให้กับเขานะคะ ให้คุณสนุกสนานทุกโมเมนต์ที่คุณอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีประเด็นอยู่หรือว่าไม่มีประเด็น ขอให้คุณ enjoy กับชีวิตที่คุณมีเขานะคะ ให้คุณน่ะคิดไปถึงเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาเคยรักกันยังไง ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีปัญหาก็ขอให้คุณให้อภัยเขาให้ได้นะคะ คิดว่าคุณเคยรักกันแบบไหน เคยสวีทกันแบบไหน อะไรให้อภัยได้ก็ให้อภัย แล้ว พลังงานที่ดีๆอ่ะ ก็จะยังอบอวล ก็จะกลับมาเป็นความสุขอีกครั้งหนึ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำ เพราะฉะนั้น ชาวเมษคะผู้อ่านขอให้คุณปลดปล่อยความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปให้หมด ตอนนี้ไม่ว่าความรู้สึกนั้นจะเป็นการขัดแย้งกันจากคนรอบข้างหรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณปล่อยมันไป ความรู้สึกเป็นแค่ของคุณทั้งคู่แค่นั้น เพราะฉะนั้นน่ะให้คุณน่ะปรับความเข้าใจกันนะคะ เคลียร์ energy ที่ไม่ดีออกไป แล้วกลับมามีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอย่างอบอุ่นให้แก่กันและกันเสมอ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ขอให้คุณน่ะปรับความเข้าใจกับคนของคุณ มีความรักที่แฮปปี้นะคะ อยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอให้เปิดใจกว้างๆรับทุกท่านเลย ใครต้องการปรึกษาส่วนตัวดูส่วนตัวผู้อ่านยินดีนะคะ แอดไลน์ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย ก็เจอกันนะคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ